สวัสดีครับ ผมอู่ศุภกิจการช่างนะครับ ช่างชาตินะครับ มาดูฐานล่างของกระบะดำนะครับคันนี้4ประตู คันนี้เป็น4ประตูครับ ตัด ประตูหลังออกนะครับ ตอนนี้ต้องทำขาใหม่หมดเลยนะครับทำขาจับดูขาของเรานะครับ ขาของเรารูปทรงของเรานะครับ เดี๋ยวมาจับกับตัวนี้ครับ ทุกขานะครับ ต้องทำให้ทุกขาเลย ขาตัวนี้ครับ ครับผม เดี๋ยวทำแบบทุกขาเลยครับ เราใช้น็อตนะครับน็อตของเราน็อตจับ ของเรานะครับ คันนี้ดูตั้งแต่ฐานล่างไปเลยนะครับ ครับขอบคุณมากครับ ครับ ยังไม่กี่วันเลยครับตู้เก็บของครับ ตู้เก็บของ นี่ตู้เก็บของครับผม ครับ ไฟเดวีดีครับเดี๋ยวจะติดตรงนี้ดวงกันครับตรงนี้จะติดมีไฟดวงครับตรงนี้มีไฟอยู่ดวงครับ ผมท้ายครับไฟท้ายครับ ไฟท้ายครับ ครับ ผม กวาดทางน้ำมันครับดึงกวาดทางน้ำมันดิกวาดทางน้ำมันครับอย่าดึงเทียงครับเอาดึงกวาดทางน้ำมันครับโอเคครับ ครับเดี๋ยวตรงนี้จะใส่ตะแกรงครับจะใส่ตะแกรง ใส่ตะแกรงครับเอาขึ้นน้ำครับ ขึ้นน้ำ ครับผม อย่างใส่รัวบนครับใส่รัวบนแล้วก็เก็บซี่ครับอย่างใส่รัวบนเก็บซี่ ครับฐานหลังครับ ฐานหลัง ครับแกะแล้วครับรอแป๊บเดียวแกะส่งงานนะครับแป๊บเดียวครับ เอาลง ลงครับ นี่เดี๋ยวใส่รัวบนนี้ครับต่อเช้าใส่รัวบน โอเคนะครับ ดูนะครับดูแหนบ เวลาทุกหนักนะครับดูแหนบครับ ดูแหนบครับรับ ดูแหนบเลยครับ ครับ คือตายเลยนะ
โอ้ยรอรอ
โอ้โห ว่านะ ตัว work กันนะตัวนี้ตัวจับมัน เดี๋ยวไอ้เลยพี่ ไม่ต้องไม่พอนักกว่าพี่อยู่เลยเนี่ยสวัสดีครับ ผมอู่ศุภกิจการช่างครับช่างชาติครับ มาดูนะครับมาดูกระบะดำของเราครับมิตซูสกาด้า2008ตัวนี้เป็น4ประตูครับ4ประตูเรามาตัดเป็นตอนเดียวครับ4ประตู ตอนนี้กระบะดำของเราครับเรามีไฟ LED มีตะแกรงครับ ฝาถังครับฝาถังน้ำมัน ดึงมาจากข้างในครับดึงครับฝาถังของเราครับ มาดูครับมีตะแกรงรอบคันนะครับตะแกรงของเรารอบคันไฟ LED ครับ มีไฟ LED ในคันนี้ก็เสริมนะครับเสริมตู้เก็บของ วันนี้ลูกค้าต้องการเก็บของข้างในครับต้องการเก็บของเสริมตู้เก็บของหนึ่งตู้ครับ ตู้เก็บของของเราครับ ตู้เก็บของ ครับ มาดูช่วงล่างกันครับมาดูเพลาลอยครับเพลาลอย ช่วงล่างกันของเรา โชคไขว้ครับโชคไขว้แหนบอยู่ด้านบนนะครับตัวนี้เป็นมิตซูแหนบอยู่ล่างเพลาได้เรามาขึ้นมาอยู่ข้างบนครับตรงเตงอัดจอบีครับ ของเราครับทำระบบ แหนบถือว่าแข็งแรงมากครับ เรามาดูชุดกระบอกดำกันนะครับ ยกดำ ยก ตัวนี้ตัวปั๊มไฟฟ้าขนาด5 ตันนะครับเราสั่งมา ก่อนเลย โอเคมาดูกันครับ ตัวถักของเราครับ ใช้ระบบถักเหล็กฉากเหล็กรางน้ำผสมกันนะครับ เหล็กรางพับ ครับผม ดูรายละเอียดของเรานะครับ ยกขนาด5 ตันนะครับ
มีเหรอลุง
ครับขอบคุณลูกค้านะครับคันนี้ลูกค้ามาจากนครศรีธรรมราชขอบคุณลูกค้านะครับ ก็ที่ไว้วางใจอู่ศุภกิจการช่างนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ